โอ้ดันดัน ดันอย่างเดียวเลยพี่น้องโอ้ โอ้ เรียบร้อยเลยงานนี้ โอ้ ลื่นครับลื่นจัด ลื่นจัดเลยพี่น้อง มาไม่ทันขึ้นเรียบร้อยป่ะ โอ้ เนี่ยดินยังอยู่ป่ะนี่เจ๊ เอาบันเทิงเลย เสียมัมเขาติดต่อมาครับเนี่ยมาเกือบไม่ทันละ โครงการเขาจะทำก่อสร้างใคร เตี้ยทำอะไรอ่ะ
อ้าว
ฮะ ลบล่มเหรอ
ร้อน
โอ้ ไหนก็ถอยมา
เดี๋ยวพอถ่ายมา เดี๋ยวเอามาถอยแล้วนี่
ไหนเมื่อกี้ติดตรงนี้วะ
ครับผม
เสียมัมออกกล้องเลย ไปไปกรุงเทพพรุ่งนี้อ่ะ
ครับผม
โอ้ทรงผมก็โคตรหล่อ
ติดต่อมาเพื่อทีเด็ดเลยครับ
เออมางานนี้โดยเฉพาะเลยเนี่ยมาเกิดไม่ทันครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
สามสามหกศูนย์วะ
มันไม่น่าจะ
ฮะ
สามสี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
เป็นรถพ่วงขนทรายฮะ สามหกศูนย์นะสามสี่ไอ้เตี้ย
ฮะ
นี่คันนี้
อันนั้นสาม อันนั้นเครื่องอะไรเป็นคือการบุญวะ
นี่เขาจะเข้าใช่ไหมเนี่ย
ตัวนี้สองร้อยเจ็ดสิบเครื่องสองร้อยเจ็ดสิบ
ฮะเขาจะเข้าใช่ไหมเนี่ย
อืม
ช็อตเด็ดแน่นอนเลยพี่น้อง นี่ก้าวหน้าครับนี่
ทีมงาน F โอโลก
ฮะ
ซี เอฟ อยู่โอโลกอ่ะ
ซี เอส
ซี เอฟ
ซี เอฟ
อืมโอโลกตำบลโอโลกเนี่ย
ทีมงาน
เจ้าของ
ซี เอฟ มาจากตำบลอุโลกครับอำเภอลำดวนครับโอ้รถสไลด์เลยดูล้อสไลด์ ดูการถอยนะครับ เปลี่ยนมากเลยครับพี่น้อง ยาวเลยพี่ยาวเลย สวัสดีครับสวัสดีน้องแม่สมไซ อยู่ช่องตามอดั้มซิ่งครับผมคลิปนี้ อันนี้เทเทไปแล้ว โอ้ เทเทตัวแม่ไปแล้วครับเหลือตัวลูกครับ เหลือ เหลือเหลือตัวลูกครับโอ้ ไหนข้างใน เอา เรามาชมครับถนนลื่นนะพี่น้อง โอ้ โอ้ดูทาง ไปเตี้ยเคลียร์ทางเลยนะทางเขาเปื้อนหมดแล้ว ทีมงานก้าวหน้าเดก้า โอเดก้า สามสองศูนย์ มาจากอุโลก โอ้ โอ้ดันดัน ดันอย่างเดียวเลยพี่น้องโอ้ โอ้ เรียบร้อยเลยงานนี้ ดินสไลด์ เอาไมโครไมโคร เออไมโคร เอาไมโครดันไมโคร โอ้มาแล้ว เอาดันตูดดันตูด เอส เค สองร้อยโอ้ ยาวเลยพี่ยาวเลย ระวังระวัง จะมาได้ไหมครับเนี่ย นี่ก็ได้บทก็ได้ครับ ก็ได้บท โอ้ เฮ้ยอันนี้มันหมุนได้ด้วย
อืม
คันอื่นไม่มีนะ
คันอื่นไอ้นี่มันหมุนได้แล้วก็ไงแต่คันอื่นมัน
เออ ครับ นี่หมุนได้รอบโอ้แน่นอน ลูกมันครับลูกหมุนได้
ทำให้ลำลงให้ลำลง
คันอื่นไม่มีครับ ในคันนี้
ทางเขาปลดระเบิดอยู่แล้ว
เพิ่งจะเจอ เอายาวยังไงเนี่ย เสียมามาโรเตตมาเกตเลยเนี่ย
ไอ้มาให้น้อง เคยซ้อมอยู่ที่นี่เหรอ คุณอะไรเคยซ้อม
โอ้ไง สลับจ่ายกลองทำไหน
คุณได้เลย โอ้ยมีไปโลกกองจะมาคลุกแก
เอา
อันโม
โอ้ โอ้โคตรโหดโคตรโหดโอ้ดู สไลด์เลย
แกจะได้มีไปโลกกองนี้
ไปอีกนิดนึง โอ้ ลื่นลื่นลื่น ช่วงเททรายครับนี่เล่นตุเปะเลยครับงานนี้ มือ ไอ้ยับ <laughs> ไปผิดทาง บอกรอเลยรถพ่วงขับยากเลยคนคนไม่ชำนาญในขับยากนะครับพี่น้อง โอ้ โห โอ้ยางโหด ลูกพี่ว่าไงครับงานนี้ เฮ้ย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 
ทีเด็ดทีเด็ด เดี๋ยว
ทีเด็ด
ให้เรา
ดูดู
มาเลยเลยลงติ๊กต็อก
ดูดู
รถรถเจ้ารถเจ้า
เดี๋ยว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 
รถรถ
ไม่ได้ไม่ได้ เอาแล้วโคไมโครดัน ฮะ แต่ไมโครดัน
มาโคดันอีก
โอ้ยพี่น้องไปไม่ได้ครับมันติด มันหนักนะครับ ดินมันลื่น โอ้ไม่ไป เรียบร้อยเลย โอ้ ข้างหน้ายุบเลยครับ เอา โอ้ ทำไงงานนี้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โอ้ โอ้เจ๋วเลย โอ้ขึ้นได้เลยไปเก๊กเก๊ก เดี๋ยวมังต้องสั่งงานอะไรเลยมัง รถ นี่ครับเวลารถติดต้องทำงี้ครับ เรียบร้อยเลยครับ โอ้ โอ้ ไปไม่ได้ครับต้องเท เทกลางนั้นเลยครับพี่น้องดู ดู เอา คันที่สองครับ โอ้คันนี้ สุดจัดเลยครับ เข้าไม่ได้ก็เลยต้องเทตรงนี้ครับ ดินมันลื่นครับพี่น้อง รอชมคันนี้ครับ จะเด็ดไม่เด็ด โอ้ แรง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้าเดี๋ยว ดำเลยดำเลย โอ้ โหโคตรโหด โอ้เดี๋ยว โอ้สูงจัดเลย เป็นโครงการครับ ขายวัสดุก่อสร้างของ เสียจุก สายกองเบลอเลยครับนี่ โอ้ เอาเอา อือ โอ้ สุดยอด เด็ดจัด เอายาวเลย โอ้ ว่าพ่อ รอมากเลยครับคันนี้ โอ้ โคตรรอ เอา ถอดลูกออกมา เหลือแต่แม่ โอ้ เรียบร้อย เละตุ้มเป๊ะงานนี้ เอาไมโครมาไมโคร โคไมโครเอสเคสองร้อย เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดันตูด เดี๋ยวเลยครับ เรือทรายครับนี่เรือทราย โอ้ โอ้แรงแรง ยาวยาว โอ้ แรงจัดแรงจัด โอ้ มาจากลำดวนครับนี่ ทีมงานก้าวหน้าครับ โอ้โหดจริง อันนี้แรง คุมงานโดยพี่เตี้ยเสียมัมครับ <laughs> เซมลอยดิ ไม่แล้วตะกอยอ่ะ เคยลบเย่จีแล้วสิ ไปสามสี่สิบแล้วนี่ อีกเที่ยวหนึ่ง อีก มิ หมกพรุ่งนี้ โอ้ โคตรโหด
โอ้คันนั้น
โหดจริงครับ
ทีเด็ด
คันนั้นน่ะโอ้
ทีเด็ดคันนั้น
สวยหล่อมากเลย ถนนเขาเนี่ย ฝนตกมาในลื่นนะครับนี่
ลองถนนหนึ่งทำ
ฮะ
พี่พี่ตรงนี้มีด่าน
ไหน
มีเด็ก
ด่านนะ
ตำรวจ
ออกแล้วครับออกแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับ พรุ่งนี้หินมาครับพรุ่งนี้หิน
ยังไงนะไม่มา ก็ไป
นบ น้ำเขาวิ่งมาจากไหนทางไหน ทางนู้น
หาหน้าตัวไปเซ็นมาเนี่ย
ลำดวน
ดีตัว
ฮะ
สายดี
สายดีด <laughs> ลูกพี่สายดีด <laughs> สุดยอด
ที่เกมเนาะนะ
ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ